ผมจะขออนุญาตพูดว่าการแถลงข่าวครั้งนี้เป็นการพูดคุยเพื่อชี้แจงความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ว่า จะเป็นการแก้ต่างหรือจะเป็นการแก้ตัว
หลังจากที่มีกระแสข่าวลือนะคะว่านักร้องหนุ่มติ๊กชิโร่ ไม่ได้จ่ายเงินให้ค่าเยียวยาแก่คู่กรณีที่ขับรถชน จนเสียชีวิต ครบตามที่ทางครอบครัวของคู่กรณีได้เรียกร้องเอาไว้นะคะ ล่าสุดติ๊กชิโร่ก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ในกรณีนี้ณสมาคมผู้สื่อข่าวและก็ช่างภาพอาชญากรรมแห่งประเทศไทยค่ะ นักร้องหนุ่มกล่าวว่าการที่มาตั้งโต๊ะแถลงครั้งนี้เป็นการพูดคุย เพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะ ไม่ได้มาแก้ตัวหรือว่าแก้ต่างใดๆทั้งสิ้น สิ่งที่เกิดขึ้นยอมรับว่าเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ได้อยากให้เกิดขึ้น เพราะว่าตัวเองรู้สึกว่ามันเป็นการสูญเสียทั้งทางร่างกายและก็จิตใจ ซึ่งตัวติ๊กเองก็กล่าวว่าถ้าเลือกได้ก็ไม่อยากให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้นนะคะ มันไม่รู้จะทำยังไงแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้ว ก็ต้องได้แต่ยอมรับความเป็นจริง แล้วก็หาทางแก้ไขให้ดีที่สุด และสำหรับตัวของติ๊กชิโร่เองก็เปิดเผยว่า ตัวเขาเองนั้นจิตใจข้างในนี้มัน เหมือนกับคนที่แบบตายทั้งเป็นแล้วนะคะ จุกอกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ภายนอกเขาดูเหมือนเขาจะเข้มแข็งดี แต่จริงๆมันไม่ใช่แบบที่ทุกคนเห็นนะคะพี่ติ๊กบอกว่าตอนเนี้ยตนเองพร้อมที่จะเยียวยาหรือว่า แก้ไขอะไรเท่าที่จะสามารถทำได้ และก็สิ่งที่ทำได้ดีที่สุดก็คือ การร้องเพลงของเขานี่แหละ เขาก็เลยจะขอแต่งเพลง แล้วก็มอบเพลงให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิต และก็มอบรายได้ ให้เพื่อเป็นการเยียวยาอีกทางหนึ่งด้วย ส่วนเบื้องต้นในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิต รวมๆแล้วพี่ติ๊กก็จ่ายไปน่าจะประมาณราวๆ3ล้านบาทค่ะ และทางด้านคู่กรณีของพี่ติ๊กชิโร่นะคะ คุณพ่อเป็นคนเรียกค่าเสียหาย คุณพ่อก็เสนอว่าตอนนี้ขอค่าเสียหายทั้งหมดรวมเป็นเงิน24ล้านบาท ซึ่งว่ามันเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างมากสำหรับพี่ติ๊ก เพราะว่าช่วงนี้พี่ติ๊กก็เป็นศิลปินที่อายุเยอะแล้วก็คือ62ปี แล้วก็ไม่ได้โด่งดังเหมือนก่อน การหาเงินของพี่ติ๊กก็ค่อนข้างจะ ฝืดเคืองเหมือนกันนะคะ พูดกันแบบตรงๆนะคะสำหรับในยุคนี้ที่มีศิลปินเกิดใหม่มากมาย และพี่ติ๊กก็คิดว่าจะเอาโฉนดที่ดินไปขายนะคะ เพื่อเอาเงินมาให้กับคุณพ่อของผู้เสียหาย แต่ว่าถ้ายังขายไม่ทันหรือยังไงก็พี่ติ๊กก็ยินดีที่จะโอนโฉนดที่ดินนี้ให้กับคุณพ่อของผู้เสียชีวิตไปก่อนค่ะ และท้ายสุดของการแถลงข่าวครั้งนี้ ติ๊กชิโร่ก็ได้กล่าวขอบคุณครอบครัวของคู่กรณี แล้วก็ทิ้งท้ายว่าปกติตัวเองเป็นคนเคารพกฎจราจร และตัวเองเป็นจิตอาสาของปอเต็กตึงด้วย หลายครั้งก็รักษาคนเจ็บคนป่วยนะคะ แล้วก็คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ยอมรับว่านี่เป็นครั้งแรกที่เกิดอุบัติเหตุร้ายแรง พอเจอกับตัวเองเข้าก็ไม่ได้ขอให้สังคมให้อภัย